สำหรับช่วง Maxx Drive ในวันนี้เราจะพาคุณไปทดสอบสมรรถนะของมอเตอร์ไซค์แห่งตำนานอย่าง Vespa ที่กลับมาปลุกกระแสอีกครั้งด้วยรูปโฉมใหม่และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำแต่ยังคงความเป็น Classic Style ไว้เช่นเดิม ส่วนเรื่องสมรรถนะจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปพบกับ Vespa Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยค่ะ Vespa Primavera รถ Vespa ที่เคยโดดเด่นในยุค หกสิบ ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางกระแสการเรียกร้องเสรีภาพของวัยรุ่นในยุคนั้น และ Primavera เองก็เป็นที่นิยมมากในยุคนั้นด้วยเช่นกัน เนื่องจากเป็นรถที่มีความปราดเปรียวขนาดเล็กกระทัดรัด และแล้ว Vespa Primavera ใหม่ก็ได้กลับมาเรียกกระแสอีกครั้ง โดยมี Vespa Piario ประเทศไทยเป็นผู้นำเข้าและจำหน่าย ซึ่งรุ่นที่เรานำมาทดสอบจะเป็นตัวแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สีฟ้า สนนราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ Vespa Primavera ใหม่มากับรูปลักษณ์ที่ถูกผสมผสานกันอย่างลงตัวในรูปแบบรถสกูตเตอร์สมัยใหม่ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่น เก้าสี่หก และความคลาสสิกในรูปลักษณ์ของ Vespa ในยุคอดีต จากบริเวณด้านหน้ารถและแผงคอ Primavera เป็นรถที่มีโครงเล็ก มีเฟรมที่ดูเพรียวบาง ทำให้ดูปราดเปรียวกว่ารุ่น แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ วี และ จี ที เอส Primavera ใช้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แผงหน้าปัดแสดงความเร็วเป็นแบบเข็ม ซึ่งคงความอนุรักษ์นิยมไว้เป็นอย่างดี ที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลด้านล่างแบบ แอล ซี ดี ไฟสีฟ้า ช่วยคงไว้ซึ่งความดั้งเดิม แต่แอบแฝงความทันสมัย ตรงจอแสดงผลบอกเวลา สเกลน้ำมันและระยะทาง สำหรับส่วนทรงสรีระนั้น Primavera มีความสูงเบาะที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรถรูปแบบสกูตเตอร์ด้วยกัน และอาจดูเป็นอุปสรรคเล็กน้อยหากผู้ขี่มีส่วนสูงที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักตัวนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ส่วนภายใต้เบาะที่กว้างนั่งสบายนี้ เมื่อเปิดมาจะพบช่องเก็บของ U-Box ขนาดใหญ่ เอาไว้ให้เก็บของ ซึ่งสามารถที่จะเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบลงไปได้เลยค่ะ Vespa Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบแบบ สาม วาล์ว ปริมาตรความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบสอง แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดอีก สิบสอง นิวตันเมตรที่ ห้าพัน รอบต่อนาที และส่งถ่ายกำลังทั้งหมดผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ทันทีที่ติดเครื่องยนต์พร้อมบิดออกตัวในจังหวะแรก จะรู้สึกตัวรถพุ่งออกตัวดี จากอัตราเร่งที่ดูจะไม่ต้องรอรอบในสไตล์รูปแบบรถ เอ ที สำหรับ top speed นั้นทำตัวเลขได้ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้เครื่องยนต์รุ่นนี้จะได้ปรับปรุงลดการสั่นสะเทือนไปบ้างแล้ว เมื่อต้องจอดติดไฟแดงนานๆ การดับเครื่องถือเป็นสิ่งที่ดี นอกจากจะช่วยลดมลพิษแล้ว ยังช่วยให้ไม่ต้องรำคาญจากอาการสั่นของเครื่องที่ยังพอมีอยู่ ส่วนระบบการสะเทือนของเจ้า Primavera นั้น ด้านหน้าจะเป็นแบบโช้คอัพไฮดรอลิกแขนเดี่ยว และด้านหลังแบบโช้คอัพเดี่ยวปรับได้ สี่ ระดับ กับล้อแม็กขนาด สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมยาง tubeless ขนาดไซส์ หนึ่งร้อยสิบ ที่ด้านหน้าและ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ล้อหลัง ซึ่งการที่ได้ลองขับขี่เจ้า Primavera คันนี้จะพบว่าช่วงล่างนั้นไม่ได้มีระยะยุบตัวมากนัก ขณะที่ขับขี่ผ่านลูกระนาดหรือทางขรุขระ จากนั้นมาต่อกันที่ระบบเบรก ซึ่งด้านหน้าเป็นแบบจานดิสขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อย มิลลิเมตร และหลังดรัมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งในการใช้งานนั้นการชะลอความเร็วเพียงเล็กน้อย ให้ใช้หน้าซึ่งเป็นดิสเบรกนั้นสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำดี แต่ยังถือว่าไม่ใช่เบรกหลัก แต่ถ้าต้องการหยุดรถหรือหน่วงความเร็วที่ความเร็วสูงสุด ให้ใช้การแตะเบรกซ้ายที่น่าจะช่วยตอบสนองได้ดีกว่า สรุปแล้ว Vespa Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นรถ Vespa แบบสกูตเตอร์ที่ดีไซน์ออกมาได้ลงตัวและสวยกว่ารุ่น แอล เอ็กซ์ และ จี ที เอส ที่อาจจะดูโค้งมนและอวบอ้วนไปสักนิด เพราะมันมีตัวถังที่ดูเฉียบบางกว่า ส่วนในด้านการขับขี่นั้นการควบคุมและระบบการสะเทือนดีขึ้นเล็กน้อย แต่ในด้านของกำลังเครื่องนั้นอาจไม่ได้แรงแบบทันใจนัก แต่ให้การออกตัวตีนต้นที่ถือได้ว่าไม่น้อยหน้ารถ เอ ที คันใด ซึ่งก็ต้องแลกด้วยเงินอีก สองหมื่นห้าร้อย บาท ที่แพงกว่าในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ถ้าเน้นหล่อๆ ขี่ชิวๆ ประหยัดประหยัด อาจคบหาตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ก็น่าจะเพียงพอค่ะ